เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะกับเรื่องราวปัญหาชีวิตคู่ค่ะที่อุปสรรคเนี่ยหนักหน่วงเหลือเกินกับซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout ค่ะ ถึงบทสรุปสุดท้ายจะเป็นไปในทิศทางไหนก็ต้องจบลงที่ตัวบุคคลอยู่ดี ดังนั้นการตัดสินใจที่จบปัญหาบางอย่าง มันต้องมีสติกับการกระทำมากที่สุด เช่นเดียวกับทางออกของดุจดาว สาวที่แกร่งและสตรองมากที่บางคนเนี่ยคิดว่าเธอสามารถรับมือได้ทุกอย่าง แต่ตรงกันข้ามค่ะกับสิ่งที่เธอต้องเจอ งานนี้ความแรงของเรื่องราวเลยโดนใจแฟนๆ ต่างรวมใจกันมาแสดงความคิดเห็น ช่วยแนะวิธีจัดการกับปัญหา เรียกได้ว่าอินกันแบบสุดๆ มาร่วมลุ้นบทสรุปทั้งหมดได้แล้วค่ะ ในซีรีส์ดราม่าร้อนแรงแห่งปีอย่างเปลือกรักปมลวง Hangout ดูได้ทาง Monomax ที่เดียวเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ค่ะสำหรับแฟนๆ แอปพลิเคชันนะคะดูหนังออนไลน์ Monomax และซีรีส์เปลือกรักปมลวงค่ะ เมื่อซื้อ Max Play TV Stick ผ่านทาง Shopee Monomax ท่านจะได้รับของพรีเมียมจากซีรีส์เปลือกรักปมลวง 2 ชิ้น ได้แก่แก้วไวน์สุดพิเศษ แล้วก็เสื้อยืดสกรีนลายเปลือกรักปมลวงทันที ด่วนนะคะ อันนี้จำนวนจำกัดค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Monomax หรือว่าทาง 02 100 7007 ค่ะ